ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมสไปเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในภาคนี้จะมาสอนทำหุ่นไม้ฝึกซ้อมนั่นเอง
มีคนดูด้วย นี่ทำอะไรอยู่เหรอเพื่อน
หุ่นไม้ฝึกซ้อม
อ๋อ
ทำหุ่นไม้ฝึกซ้อมทำยังไง ชึบ
ทำเป็นด้วยเหรอ
ก็ดูไปดิ
ทำเป็นด้วยเหรอ
เป็นอยู่แล้ว แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ มันจะใช้ อยู่สามอย่างนะครับ คือ พิสตัน แล้วก็ พัมกิน แล้วก็บล็อกหินครับ ผมอ่านไม่ค่อยออกครับ แล้วก็เออเจ้าคัดโยกนะครับลิเวอร์ครับ แล้วก็ให้คุณทำแบบนี้ และต้องทำแบบนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ครับลืมไป ลืมบอกไปอย่างทำอันนี้ผิด โอเคพออีดอผิด แม่งมาบอกเลยน้องเนยรักโลก จะไปเสียงการ์ตูนนะครับ เพราะว่าพี่ผมกับเพื่อนผมดูการ์ตูนอยู่ แบบนี้ครับก็จะได้แบบนี้ ตีแม่ง ตีแม่ง แบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะจบลงโดยสวัสดิภาพนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับ